เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch Battle.net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ID แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ 24 ชั่วโมงที่ ggkeystore.com
Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ พบกับก้าวตาม 9K ตามคำเรียกร้องนะครับ 3 Ice Abaddon นะ ล่าสุดใน Kiev Major นะ หา replay ที่ดีๆของ 3 Ice เนี่ย หาไม่ได้เลยเพราะว่าเกมที่เขาเล่น Abaddon เนี่ย ชนะ 20 นาทีทั้งหมดเลยนะ ก็เลยมาเอา replay ของทัวร์นาเมนต์ DAC 2017 นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ Faceless ปะทะกับ Liquid และ 3 Ice เนี่ยก็โชว์ฟอร์ม Abaddon ได้ดีมากๆนะ เป็น MVP เกมนี้เลยก็ว่าได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแนวทางการเล่น Abaddon Offlane สไตล์ฟาร์มแนว 3 Ice นะครับ เป็นยังไง เชิญชมครับ สังเกตของเริ่มต้นนะครับ Poor Man's Shield อันนี้เป็นของยอดฮิตของ Offlane ที่ชอบแลกกับฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่าเป็นโล่ที่บล็อก damage จากฮีโร่ได้เยอะมากๆนะครับในช่วงต้นเกม แล้วก็เนี่ยครับพอ 3 Ice เห็นว่าเกิดการสู้กันขึ้นบริเวณด้านล่างของ map ของเขานะ ก็เดินขึ้นมาเก็บ Bounty Rune เลยนะ เพราะว่ารู้ว่าไม่มีใครอยู่ใน Bounty Rune นะ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเล่น offlane เนี่ยก็ ส่วนใหญ่เขาก็เก็บแหละ แต่จะมีบางตาที่เขาลืมเก็บอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปแย่งได้ แล้วก็พบกับเทคนิคต่อไปของตัว offlane นะครับ3ไอเล่นเทคนิคคือการลาก creep ของศัตรูนะ ข้าม creep ตัวเองมา แล้วก็เอามาฟาร์มหน้าป้อมเรานะ เป็นเทคนิคที่ทำให้ฟาร์ม creep wave แรกๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ฮีโร่ที่ใช้เทคนิคนี้ได้ดีๆ ก็จะเป็นตัวที่มี summon ด้วย ก็คือมีลูกน้องครับ อย่างสมัยที่โลนดูดเล่น offlane เนี่ย ก็จะมีการเอาหมีเนี่ยไปตัด creep แบบนี้แหละ ถ้าเป็น Nature Prophet offlane เนี่ย ก็จะเอาต้นไม้ไปตัด creep แบบนี้เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ เขาได้ฟาร์ม creep หน้าป้อมตัวเอง ซึ่งมันเป็นการง่ายมากเลยในการ last creep นะ แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่เฉลี่ย mmr ไม่เยอะมากก็คงไม่ต้องใช้เทคนิคขนาดนี้นะ เพราะว่า support ไม่ได้มาเยอะนะครับในเลนนี้นะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก้าวตาม 9K Offlane คลิปเก่าๆนะ คือหน้าที่ของ Offlane ต้นเกมเนี่ยคือจะต้องดึง support ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาอยู่เลนนี้ให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งวิธีการทำเช่นนั้นคือการไล่ทุบ carry นะ หรือการเล่น aggressive เข้าไปอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ support ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ต้องอยู่ตรงเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งตัวตลอดเวลาไม่งั้น carry ฟาร์มไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไล่ทุบ support ต่อนะครับดูนะ Abaddon เนี่ยออก Poor Man's Shield มาเนี่ยต้นเกมไล่ทุบสนุกครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตีไม่ค่อยลดนะ และยิ่งมี skill โล่ด้วยเนี่ยยิ่งสู้ยากเลย จังหวะนี้โดนไล่ตบนะครับดูนะครับเขารีบซื้อไว้ warp แล้วเขา warp เลยนะเพราะเขารู้ว่า Disruptor เนี่ยไม่มี glimpse แล้วนะ ก็มันมาจากการอ่านเกมนะครับแล้วก็ดูว่าเมื่อกี้ถ้าไม่ warp เนี่ยยังไงก็ไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าโดน Disruptor ดึงกลับไป ให้ดูความสดนะครับของ3 Ice นะ สังเกตนะครับวิ่งไล่ทุบ carry เลยนะ แล้วเนี่ยครับ support ฝั่งตรงข้ามมานะครับ ก็ไล่ทุบเขาต่อ จังหวะนี้เปิดโล่ตอนที่โดนลุมตบเห็นไหมครับแต่ว่าโดน Lifestealer slow นะก็เลยตายไปนะ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าแลก offlane กับ support แต่ว่าก็ถือเป็นการป่วน carry ที่ดีนะเพราะว่า ทุกเวลาที่ carry ต้องมาสู้กับ offlane ต้องมาตีเราหรืออะไรเงี้ยเขาจะพลาด creep ไปนะครับ สังเกตว่า last hit Lifestealer เนี่ย น้อยกว่า Slark นะเนี่ยครับ เพราะว่าโดน3ไอเนี่ยไล่ทุบบ้างแล้วก็ล่อให้มาตีบ้างอย่างเงี้ยครับ เขาจะฟาร์ม creep ไม่ได้เต็มที่นะ เนี่ยครับไล่ทุบต่อเลยเห็นไหมไล่ทุบทุกตัวที่ขวางหน้าเลย ตีเร็วขึ้นเอ้ยเดินเร็วขึ้นนะครับจาก skill จริงๆมันทั้งสองอย่างแหละทั้งตีเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นจาก skill 2 skill 3นะครับ Curse of Avernus สังเกตว่าเขาอัพนำเลยนะเมื่อกี้เวล3มาเขาอัพ skill นี้นำนะเพราะว่าเขาอัพมาวิ่งไล่ตบ Disruptor เมื่อกี้ครับ แต้ม skill เนี่ยบางทีเก็บไว้อัพตามสถานการณ์ได้นะครับ ดูการออกไอเทมนะครับสังเกตไหมว่าจะมีไอเทมชิ้นเล็กๆหลายๆอัน อันหนึ่งที่ผมเห็นบางคนชอบทำเนี่ยคือชอบเก็บเงินออกไอเทมใหญ่ๆนะแต่ว่าปล่อยให้ช่องไอเทมว่าง สังเกตว่าใน mmr สูงๆเนี่ยเขาจะไม่มีการปล่อยให้ไอเทมว่างเลยนะดูแต่ละฮีโร่แต่ละตัวเนี่ย อาจจะยกเว้นคุโรกี้เมื่อกี้นะมี boots อันเดียว การใช้ slot item เนี่ยต้องใช้ให้คุ้มนะเนี่ยมี Raindrop มี Quelling Blade เนี่ยเป็นไอเทมถูกๆที่ช่วยได้ในต้นเกมครับ Raindrop เนี่ยดีมากใน Abaddon นะเพราะว่า Abaddon เนี่ยใช้ mana ค่อนข้างพอสมควรนะจาก skill โล่เนี่ย Raindrop จะช่วยเพิ่ม regen mana ให้ใช้โล่ได้เรื่อยๆ สังเกตว่าตัว support ของทาง Faceless นะครับแทบไม่ได้เดินมาเลนนี้เลยนะ จุดแข็งที่ดีมากๆของ Abaddon Offlane เนี่ยคือไม่ต้องการความช่วยเหลือของ support เลยนะแม้แต่นิดเดียวนะ support ทำเกมที่อื่นได้เต็มที่เลยเพราะว่าไม่ต้องห่วงเลยว่า3ไอจะโดน kill เห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับว่าอัตราการฟาร์มของ Life Stealer เนี่ย จะน้อยกว่าตัวอื่นนะน้อยกว่าตัวหลักๆตัวอื่นนะ ให้ดูแบบเร่งความเร็วมากขึ้นนะครับเพราะจะได้เห็นว่าช่วงต้นเกมเนี่ย3ไอเนี่ยไม่ได้ไปเลนไหนเลยนะวนเวียนอยู่การฟาร์มละแวกป่ากับการไล่ตบ Lifestealer นะครับ ตบ Lifestealer นะ แล้วพอ Lifestealer หนีไปใช่ไหม ก็ ฟาร์มป่า Abaddon เนี่ยไม่ใช่ตัว gank นะครับไม่ต้องพยายามไป gank ที่ไหนนะเพราะว่าคุณไม่ได้มี skill แบบ stun อะไรเงี้ย นะครับฟาร์มป่านะ เนี่ยครับแนวทางการเล่น Abaddon ช่วงต้นเกมนะครับ10 นาทีแรกง่ายๆแค่นี้เอง คือยืนอยู่ในเลนเลยแหละ แล้วก็ไล่ทุบ carry เป็นหลัก ไล่ทุบ support เป็นรอง แล้วก็ฟาร์ม ให้ดูจังหวะ kill ของ Abaddon บ้างนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ทาง Faceless เนี่ยมา gank lane ที่ Abaddon อยู่นะ ก็เกมนี้นะสลาด้านะเล่นโดยมิราเคิลด้วยนะ ก็เข้าเลยนะครับ ก็ไล่ทุบเนี่ยง่ายๆ กด skill 1ช่วยทำ damage นิดหน่อยนะครับ กด ulti เพื่อแทงป้อมนะครับ แล้วก็ได้สลาด้าไปแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้เดินไป gank ที่ไหนนะ แต่ว่าเป็นการเรียกเพื่อนเนี่ยมาช่วย gank ในเลนที่เราอยู่ ให้ดูจังหวะสู้นะครับในช่วงต้นๆกลางๆเกมนะ ตอนนี้มี skill โล่แล้วก็ skill ฟันนะครับที่อัพเต็มเลยนะ skill 2 3ก็เนี่ยครับกดโล่ให้เพื่อนที่โดน slow นะ เมื่อกี้โล่ Abaddon เนี่ยช่วยแก้ slow ให้ Earth Spirit ได้นะครับ โล่ Abaddon เนี่ยแก้ได้หลายอย่างนะครับ ดูนะครับสามไอไม่ได้เดินเข้าไปแบบไล่ทุบเขาโดยตรงนะ แต่ว่าจะเน้นแบบ ดูนะ คอยฮิวนะ แล้วก็ทุบตัวที่อยู่รอบนอกนะ ทุบแมกนัสไม่ให้แมกนัสไปป่วนตัวอื่น แล้วก็จังหวะนี้นะครับมาเอาป้อม mid นะสามไอเนี่ยก็กดโล่เนี่ยยืนหน้าป้อมเลยนะ เล่น Abaddon เนี่ยก็ต้องใจกล้านะฮะ ยืนนำทัพเสมอนะ ไม่ใช่ตัวเข้าที่หลังนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปแอบข้างหลังนะ skill 3ของ Abaddon เนี่ยใช้กับป้อมได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าอัดใส่ป้อมเนี่ยจะทำให้ป้อมอัดช้าลง แล้วก็เพื่อนเราที่อัดป้อมเนี่ยจะอัดเร็วขึ้นด้วย สังเกตว่าตอนนี้สิ่งที่3ไอทำก็เหมือนเดิมนะเหมือนตอนต้นๆอ่ะก็คือฟาร์มเลนอ่ะฟาร์ม creep เลนกลางอย่างเดียวเลย ทำไมถึงเป็นเลนกลาง เพราะว่าป้อมเลนบนกับเลนล่างแตกไปแล้ว ตอนนี้ครับจังหวะนี้โดน gank นะกด ulti ขึ้นมา รอดหรือเปล่าก็รอดนะครับเนี่ย เอาโดนเกมกลับไปไม่น่ารอดแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย3ไอเนี่ยมาฟาร์มเลนกลางด้วยสาเหตุที่ป้อมเหลืออยู่ เพราะว่ามันเป็นเลนที่เสี่ยงที่สุดนะครับเลนที่ป้อมเหลืออยู่เนี่ยเป็นเลนที่อันตรายที่สุดที่จะฟาร์ม creep lane เพราะว่ามันโดน gank ได้ง่าย นึกภาพว่าเนี่ยครับ นึกภาพว่าฟาร์มอยู่ตรงเนี้ยกับฟาร์มอยู่ตรงเนี้ยตรงไหนโดน gank ง่ายกว่า ฟาร์มอยู่ตรงเนี้ยมันไกลจากป้อมมากเลยเห็นไหมเพราะว่าป้อมเนี้ยแตกไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าศัตรูจะมา gank เนี่ยเขาต้องวิ่งมาไกลพอสมควร แต่ว่าฟาร์มอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้3ไอครับ เนี่ยป้อมเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาแค่ warp มาก็ gank ได้แล้วนะ เนี่ยครับคือวิธีฟาร์มของ offlane นะคือ ส่วนใหญ่ตัว offlane เนี่ยจะฟาร์มในที่ที่มันมีความกดดันสูงอ่ะเพราะว่าที่ที่ปลอดภัยก็ต้องให้ carry กับ mid ฟาร์ม ดูนะครับตอนนี้นะครับทีม Liquid เนี่ยรวมตัวกันดันป้อม mid อยู่นะ3ไอก็ไม่ได้จะสู้อยู่แล้วนะก็มาดันเลนบนครับแล้วก็ดันถึงหน้าป้อมเลยนะ แค่นั้นยังไม่พอนะทุบป้อมด้วย แต่ตอนนี้มีเพื่อนอยู่นะครับก็เลย ไม่ต้องกลัวมากนะแล้วก็ได้ป้อม ตอนนี้นะครับได้ Radiant แล้วนะครับแล้วก็นับจำนวนครั้งที่3ไอไปสู้ก่อนได้ Radiant นะ ถ้าเอาแบบตั้งใจไปจริงๆเนี่ย แค่ครั้งเดียวเองนะก็คือครั้งที่ให้ดูที่เลนล่างที่เหลือเนี่ยจะเป็นจังหวะที่เพื่อนสู้แต่เขาไปไม่ทัน หรือว่า โดนแก๊งตายเงี้ยประมาณนั้นนะแต่จังหวะที่ตั้งใจไปสู้เนี่ย มีแค่ครั้งเดียวนะ ตอนนี้ได้ Radiant แล้วนะครับสไตล์การเล่นยังคงคล้ายๆเดิมนะคือเน้นในการดันแยกเวลาเห็นศัตรูอยู่เลนอื่น แล้วก็เวลาดันทีเนี่ยดันถึงป้อมเลยนะคือเนี่ยไม่มี support ซ้อนด้วยนะครับ ไม่มีใครเลยนะแถวนี้นะแต่ว่ายืนอัดอยู่คนเดียวสักพักเลยนะ ก็มาดูว่าจังหวะ fight Roshan จังหวะนี้นะเนี่ยวิ่งเข้าไปก่อนนะนำทัพเข้าไปเลยนะเปิด vision ให้เพื่อนด้วยนะครับ ทาง Liquid เนี่ย combo มาดีเหมือนกันนะ Abaddon วิ่งเข้ากลางวงเลยนะ เปิด ulti วิ่งเข้าเลยนะครับ จริงๆเป็นตัวที่เล่นง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ก็แค่เปิด ulti วิ่งไล่ทุบนะเปิดโล่ให้ตัวเองหรือเปิดโล่ให้เพื่อนอะไรเงี้ย skill หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะกดช่วยทำ damage นะ ถ้าจังหวะคับขันจริงๆเนี่ยถึงกด heal ก็แค่อย่าลืมนะครับว่ามันกดได้ทั้งสองแบบนะคือจะ damage ก็ได้จะ heal ก็ได้ และ heal เนี่ยมัน heal แดงเหมือนกันนะก็ อย่าประมาทนะครับ skill นี้นะช่วยชีวิตเพื่อนได้เลย ไอเทมต่อไปนะครับเป็นวาร์เมียนะไอเทมเนี่ยเหมาะกับ Abaddon มากหลายอย่างนะอย่างแรกตรงที่มันบวกเกราะให้ตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนด้วย คือ Abaddon เนี่ยเป็นฮีโร่สาย strength ส่วนใหญ่จะอยากได้เกราะนะยิ่งเกราะเยอะยิ่งถึก แล้วก็อย่างที่2คือ Abaddon เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่ชอบอยู่กลางวงอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นออร่าเนี่ยก็จะใช้คุ้มเลยแหละ เน้นดันแยกมากๆเลยนะครับ3ไอเกมนี้นะคือแทบจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับ Ember กับ Slark เลยนะเนี่ยอัดป้อมคนเดียวอีกแล้วนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับแผนของทีมด้วยนะคือเกมเนี้ย Faceless เนี่ยตั้งใจเรียกฮีโร่มาดันแยกอยู่แล้วเพราะว่าเจอกับแม็กนัสซาราดาและซิลเลอร์เนี่ยเล่น fight ไม่ได้นะครับเล่น fight แพ้แน่ สไตล์การเล่นเนี่ยก็ต้องปรับตามแผนของทีมด้วยนะครับไม่ใช่แค่ฮีโร่อย่างเดียว มาดูจังหวะสู้จังหวะหนึ่งนะครับที่ Faceless ได้เปรียบมากนะ ก็ Abaddon นะครับเดินไล่ไปอย่างนี้ครับกด skill 1 heal ให้ Ember เห็นไหมครับกดโล่ให้ด้วยนะ Ember เลยโดน Lifestealer อัดไม่ตายนะครับ เห็นไหมครับจริงๆหน้าที่เนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะเพราะว่า skill มันมีแค่นั้นเนี่ย <laughs> ulti เนี่ยพยายามอย่าให้มันเด้งเองพยายามกดให้มันขึ้นจังหวะที่แบบฝั่งตรงข้ามมี skill สำคัญ หรือฝั่งตรงข้ามยัดอะไรมาแรงๆเนี่ยเราก็กด ulti ให้มันเด้งขึ้นมาตอนที่เรากดอะนะ เด้งเองเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งตอนเลือดน้อยไปหรือว่าเดี๋ยวมันจะเด้งตอนผิดจังหวะนะครับ มาดูจังหวะขึ้นบ้าน barrack ของ Faceless จังหวะนี้นะครับ3ไอเนี่ยล้ำหน้าเหมือนเดิมนะตอนนี้ได้คาถาฟ้าแล้วนะครับ ก็เอฟเฟกต์ของคาถาฟ้า Abaddon เนี่ยคือจะแบ่ง damage จากเพื่อนรอบๆข้างเนี่ย 50% นะมาหาตัวเราเองได้ครับ ก็เป็นไอเทมที่เหมือนกับช่วยให้เพื่อนถึกขึ้นตอนสู้นะว่าง่ายๆเหมาะกับเวลาเจอทีมที่เน้น line up แบบ skill หมู่เยอะๆอย่างแมกนัสอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สำหรับไอเทม Radiant นะอย่าลืม อันนึงของ Radiant เนี่ยคือมันสามารถที่จะหยุด blink ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้เพราะว่าเวลาดาบ blink โดน damage เนี่ยมันจะหยุด Radiant เนี่ยเป็นไอเทมหนึ่งที่หยุด blink ได้ดีมากเลยนะ อย่างสมมุติแม็กนัสเนี่ยเขาอยากจะ blink ใช่ปะแต่ Abaddon อ่ะเดินลึกเข้าไปทำให้แม็กนัสโดน Radiant เผาอ่ะ ดาบ blink เนี่ยเขาจะติด cooldown จนเขา blink ไม่ได้สักทีนะ สำหรับช่วงกลางเกมนะครับสังเกตว่าตอนนี้นาทีที่35 Abaddon เนี่ย last creep ไปแล้ว244ตัวนะครับถือว่าเยอะมากนะเยอะกว่า Slark อีก คืออยากให้เห็นเนี่ยว่าเขาฟาร์มเยอะแค่ไหนนะเวลาที่คุณเล่น Abaddon เนี่ยคุณจะได้ ให้ความสำคัญกับการฟาร์มเยอะๆนะครับ แล้วไอเทมที่ออกเนี่ยเป็น Plate Mail มาเพิ่มเนี่ยเพื่อแก้ทาง Lifestealer กับ Slardar นะคือเป็นการเพิ่มเกราะให้เยอะๆ จะได้โดน damage ทางกายภาพน้อยลงนะครับ ดูนะครับตอนนี้มีการใช้โล่นะครับในการถอด เจาะเกราะของ Slardar นะครับ แล้วให้ดูนะครับเวลา ulti มันเด้งเองเนี่ยมันจะเด้งแบบนี้แหละคือมันจะเด้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เลือดเหลือแค่นิดเดียวเองนะ เปิดโล่มาแล้วก็ตายนะ ต้องชมนากาด้วยนะครับเพราะว่านากากดหลับตอนที่ ulti Abaddon เด้งพอดีเลย ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถ้าปล่อยให้ ulti เด้งเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แหละคือถ้ามันเด้งตอนเลือดน้อยเนี่ยฝั่งตรงข้ามมี skill หยุดเราเนี่ยเราตายแน่เลย เพราะฉะนั้นกดเองตอนเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดเนี่ยดีที่สุด จะให้ดูจังหวะนี้นะครับจังหวะที่ Faceless เนี่ยมากดดันหน้าบ้านอีกรอบหนึ่งนะ Abaddon เนี่ยสังเกตจะช่วยซับ Slark เป็นส่วนใหญ่เลยแล้วกดโล่เนี่ยถอด root ได้ด้วยนะถอด root ให้ Slark โล่ Abaddon เนี่ยถอด stun ก็ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูวิธีแก้ทาง Abaddon ที่สุดยอดนะครับของทาง Liquid นะ ลองดูนะครับ เนี่ยครับจังหวะนี้3ไอเปิด ulti เร็วไปหน่อยนะครับแค่โดนแมกนัสลากเข้าไปเนี่ยรีบเปิด นากากดหลับปุ๊บทีนี้เสร็จเลยเพราะว่า ulti หมดพอดีตอนที่โดนหลับนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ เห็นไหมครับว่าการกดใช้ ulti เนี่ยสำคัญนะกดเร็วไปก็ไม่ได้กดช้าไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ยิ่งเจอตัวแก้ทางอย่างนากาเนี่ยก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับ ให้ดูไอเทมระดับเทพของเกมนี้นะครับ3ไอเนี่ยเลือกออก Refresher มา สาเหตุมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับก็คือแก้ทาง combo แบบเมื่อกี้ที่ให้ดูไปอ่ะ ของนากานะ ตอนนี้คือไม่ต้องกลัวนากาแล้วนะเพราะว่าต่อให้โดนหลับ ulti หายไปรอบนึงเนี่ยก็สามารถเปิด Refresher ได้ ulti อีกทีนึงได้นะครับ ก็ถือเป็นไอเทมแก้ทางที่ฉลาดมากๆนะของ3 Ice ดูนะครับเนี่ยครับโดน combo เดิมนะครับพอ ulti เด้งปุ๊บเนี่ยนากา ulti เลยนะ แต่ทีนี้ทาง Liquid ถอยนะครับ เอาละครับ ulti cooldown ครับกด Refresher แล้วนะครับทีนี้ ได้ ulti รอบใหม่มานะ ไล่อัดนะครับตัว carry เหมือนช่วงต้นเกมนะครับ สายเดิมนะฮะสายไล่อัด carry แล้วซิลเลอร์เนี่ยโดนตี slow หนืดๆอย่างเงี้ยลำบากครับเพราะว่าวิ่งไปตีคนอื่นไม่ได้นะ เหมือนโดน3ไอจับไว้ไม่ให้ไปตีใครอย่างเงี้ยครับ เกมนี้นะครับโล Abaddon เนี่ยก็หลักๆเนี่ยก็จะถอดรู้จากนากานะแล้วก็ถอดจอเกราะจากซาลาด้านะครับ ถอด stun จากแมงนัทได้นะครับถ้าไม่โดนนะถอด slow จากเลฟซิลเลอร์ได้ ตอนนี้ประมาณ50นาทีแล้วนะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะ ดูหันไปดู score creep ของ3ไออีกรอบนะครับ350ตัวเยอะกว่าสลากอีกนะครับตอนนี้นะ ก็ฟาร์มตลอดจริงๆนะครับว่างก็ฟาร์มว่างก็ฟาร์ม skill โล่เนี่ยใส่ให้ตัวเองตลอดครับระเบิดใส่ creep ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อให้ไม่โดนตีมันก็ระเบิดนะเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นะครับใช้โล่ช่วยฟาร์ม มีจังหวะเทพนะครับก็ต้องมีจังหวะฮานะ มาดูช็อตนี้นะครับเหมือนพยายามจะกด skill heal สลากนะแล้วอยู่ดี ulti ลั่นนะครับ สาบาย ulti ลั่นนะครับ ก็ลั่นกันได้นะครับทุกคนนะ <laughs> เล่น Abaddon ก็น่าจะลั่นบ่อยเหมือนกันเพราะว่า skill มันกดปุ๊บขึ้นมาเลยนะไม่ต้องเล็งอะไรเลย ดู item นะครับตอนนี้มี Manta Style ด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยที่3ไอออก Manta Style เนี่ยคือจะมาช่วยคุม map สู้กับนากานะคือเอาย่างและเอาร่างแยกไหนช่วยคุม map ด้วยนะ Manta Radiant นะครับ combo แล้วก็มีการสลับ item เข้า backpack นะครับ เมื่อกี้ Manta อยู่ใน backpack พอเขาใช้ Refresher ปุ๊บเขาก็เอา Manta ออกมานะ แล้วดูนะครับการซื้อพื้นที่ให้เพื่อนนะ เมื่อกี้พอทาง Liquid เนี่ยจะมาฆ่า Abaddon เนี่ย Ember ก็ได้ kill ที่เลนกลางเลย แล้วก็จังหวะนี้นะครับให้ดูความละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับจังหวะที่หนีนะ ตอนนี้เขากำลังจะ warp กลับนะครับสังเกตที่ Radiant นะเขาปิด Radiant แล้วค่อยซ่อนตัวแล้วค่อย warp เห็นไหม เพราะว่าศัตรูที่ตามมาเนี่ยจะได้ไม่รู้ว่าเขาซ่อนอยู่ตรงนี้นะเพราะไม่มี Radiant เผา เป็นความละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ Radiant เปิดปิดได้
This'll come in handy.
เอาไว้หลบนะครับสมมุติเวลาเล่น Radiant แล้วได้ rune invis แบบเนี้ย ถ้าคุณเปิด Radiant แล้วเก็บ invis วิ่งไปเขาก็รู้หมดว่าคุณมาเพราะว่ามันเผาใช่ปะ ก็กดปิดได้นะครับ มาดูจังหวะขึ้นบ้านเหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้ขึ้นเลนบนนะ นะครับเดินโยกโยกแล้ว Lifestealer นะ สังเกตว่าพอมี Refresher แล้วเนี่ยแบบ ฆ่ายากขึ้นเยอะเลยนะ เห็นไหมครับแล้วก็มีส่ง heal ให้เพื่อนระหว่าง fight นะครับ เอาจริงเล่นง่ายมากเลยนะคือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันจังหวะสู้เพราะว่า ก็แค่กดโล่กด heal กดโล่กด heal มันก็เป็น skill เล็งเป้าที่ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้ mega creep แล้วนะครับโดยที่แทบจะไม่ได้สู้อะไรกันเลยนะ หลักการของสามไม้เกมนี้เนี่ยก็คือฟาร์มให้เยอะนะ แต่ว่าสังเกตว่าแต่ละที่ที่เขาฟาร์มเนี่ยจะเป็นที่ที่แบบเสี่ยงโดน gank นะ ทำไมถึงฟาร์มได้เพราะว่าเขามี skill ulti ในการเอาตัวรอด แล้วก็จังหวะสู้เนี่ยก็พยายามไล่อัดตัว carry นะครับเป็นตัวที่สำคัญของมันตรงข้ามนะ เพื่อให้เขาเนี่ยไปฆ่าเพื่อนเราไม่ได้นะครับ สังเกต Abaddon นะครับจะอัด Lifestealer เป็นหลักนะถ้าไม่มีตัวอื่น เลือดไม่ลดเลยนะครับดูเลือดนะเลือดไม่ลดเลย แล้วก็จบไปนะครับเกมนี้นะ คิดว่าน่าจะได้หลักการไปพอสมควรนะครับสำหรับการเล่น Abaddon นะ ถ้าสรุปให้สั้นๆก็คือช่วงต้นเกมเนี่ย เล่นให้ aggressive เอาไว้ครับคือไล่ตบ carry นะไล่ตบ support แล้วก็อย่าลืมฟาร์มให้เยอะนะแล้วก็หลักการข้อที่2คือไม่ต้องไป gank นะไม่ต้องวิ่งตามเพื่อนไป gank ที่ไหนนะเราอาศัยเราดันเลนแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยมา gank เลนเราดีกว่าหรือไม่เราก็ดันคนเดียวไปเลยยืนตบป้อมนะครับเพื่อรอให้ฝั่งตรงข้ามมากัน แล้วก็ข้อที่3จังหวะ fight ก็เน้นโล่ถอด skill สำคัญฝั่งตรงข้ามนะครับเช่นเจาะเกราะซาลาดา แล้วก็ใช้ skill 1ในการ heal ตัว carry เราที่เข้าไป fight อยู่ในวงนะหรือทำ damage ใส่ศัตรูก็ได้เช่นกัน ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลดีๆกลับไปเล่นกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ก็ Subscribe Channel YouTube ของ Lakoi DotA2 ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเยอะแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ Lakoi DotA2 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ